สวัสดีครับทุกคน To be Friend สิบสาม Bear Set ใช้วาดก็ดีใช้เขียนก็ได้นะฮะ ก็ตัวบัตรจะเป็นยังไงไปดูกันเลย บัตรเซตนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สิบสาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะมีไม่ว่าจะเป็นตัวสเก็ต ตัวชอล์ก แล้วก็เป็นตัวจมูกที่เป็นสแตมป์ แล้วก็จะเป็นลายโดนัทเค้ก เป็นแบบว่าขอบหยักๆ เป็นแนวสีน้ำก็มีอะไรแบบนี้ ก็จะใช้ทั้งวาดระบายใช้เขียนตัวอักษรอะไรก็ได้หมดเลยนะฮะ แล้วคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสาธิตวาดเป็นการ์ตูนผู้หญิงแล้วกันนะ ก็จะใช้เป็นตัวสเก็ตเนี่ยในการร่างภาพนะครับทุกคนต่อมาผมจะใช้บัตรชีฟเนี่ยในการลงสีเลยนะทุกคน อันนี้จะไม่มีการตัดเส้นนะ จะเป็นการลงสีทับเส้นไปเลย เราก็จะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อนนะในการลงสีเนี่ย แล้วก็ใช้ตัวบัตรเนี่ยขีดเป็นขอบด้านนอกไว้ก่อนเลย แล้วก็ layer เส้นเนี่ยผมจะเอาไว้ข้างบนนะ แล้วก็ปรับเป็น multiply แล้วลดความจางลงมาเยอะๆเลย ส่วน layer สีเราจะทำข้างล่างทั้งหมดแล้วก็ layer คอจะสร้างเป็น layer ใหม่ขึ้นมานะ มันจะได้ง่ายต่อการลงเงาเหมือนเดิม ก็ลงไปได้เลยนะทุกคน เราไม่ต้องเอาตามเป๊ะๆตามที่เส้นร่างเราร่างไว้ก็ได้นะ เราอาจจะขึ้นเป็นโครงร่างใหม่ขึ้นมาก็ได้ เราแค่มีเส้นร่างภาพเนี่ยให้เราเข้าใจภาพง่ายๆขึ้นนะ อันนี้ก็ใส่เป็นเงานะ ก็เวลาใส่เงาก็เอา alpha lock layer นั้นๆไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปที่โหมด blend เนี่ย แล้วก็ใช้ตัว My Honey Bear นะ ในการแตะแตะจิ้มจิ้มเพื่อ blend สีนะ จะไม่ใช้การปาดถูไปนะ เราจะใช้แค่จิ้มจิ้มแตะแตะก็พอเพื่อให้ภาพมันยังคงมี texture ของตัวบัตรอยู่นะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เปิด layer ใหม่ขึ้นมาเหมือนเดิม ใช้ตัวบัตรสเก็ตอะที่เราเอาไว้สเก็ตภาพเอามาวาดรายละเอียดที่เป็นตาคิ้ว แล้วก็เติมสีตาที่เป็นสีขาวข้างในไปด้วยหลังจากนั้นก็ทำการเติมเงาอีกนิดนึง อ๋อ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวที่ใช้ลงเงาเนี่ยจะเป็นตัว My Lovely Bear Water Color นะ ที่มันจะให้ feel เหมือนสีน้ำนะ ขั้นตอนต่อมาจะทำการลงผมด้วยบัตร Little Bear กันนะครับผม อันนี้เราก็ สร้าง layer ใหม่ขึ้นมาไว้ข้างบนสุดเลยนะ ก็ ปรับ ขนาดบัตรให้มันเล็กลงมาหน่อยนึงแล้วกัน แล้วก็ขีดไปทีละเส้นเลยนะทุกคน อันนี้จะไม่เอาบัตรให้มันเล็กมากนะ ให้มันดูแบบ อ้วนๆ จุมุจุมุ เพื่อให้ภาพมันดูน่ารักนะทุกคน ก็ขีดไปทีละเส้นเลย ส่วนผมที่มันอยู่หลังใบหูเนี่ย ผมก็จะไปที่ layer คอนะ เพื่อทำการเติมผมใน layer นั้น เวลาวาดไปเนี่ย หูมันก็จะได้บังผม มันจะได้ไม่ต้องมายุ่งยากตอนเราลบไปลบมา ถ้าเราไปวาด layer ผม layer เดียวนะ ต่อมาครับทุกคนผมจะใช้ My Bunny เนี่ยในการเติมแสงและเงาให้กับทรงผม ก็แต่แต่จิ้มจิ้มไปเลยนะ เอาแค่เป็นแบบหย่อมๆเล็กๆ น่ารักน่ารักก็พอ ต่อมาจะทำการลงสีเสื้อด้วยบัตร Little Bear นะ อันนี้เราก็จะ ง่ายๆเลยทุกคนก็อย่าลืมเปิด layer ใหม่ทุกครั้งนะ ในแต่ละส่วนที่เราทำงานแล้วก็เปิดแยก layer ไว้เลย นี่แล้วก็ลากสีมาใส่ในกรอบที่เราขีดเส้นไว้เลย แล้วก็ย้าย layer มาไว้ใต้ผมนะ แต่ให้มันอยู่บนคอไว้ เพราะว่าเสื้อมันต้องใส่ข้างนอกคอใช่ไหม ก็ Alpha Lock Layer เพื่อทำการ เติมลายต่างๆบนเสื้อไปนะ ถ้าทุกคนอยากเติมลายอะนะ อันนี้ก็จะเขียนเป็นฟอนต์นะ เพราะว่าบัตรนี้เนี่ยก็เขียนฟอนต์ได้น่ารักเหมือนกันนะทุกคน นี่ ทู BF ใส่ไปเลย ก็ ต่อมาใช้บัตรชิปในการ ตกแต่งเหมือนเดิม เป็นในขั้นตอนที่เรานั้นชื่นชอบที่สุดของการวาดรูปนะ ก็ตกแต่งเป็นดาวเป็นอะไรที่เราถนัดเลยนะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างฮะ ถ้าใครชื่นชอบงานสไตล์นี้เนี่ยก็กดไลค์ กดซับ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างให้ผมด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ